ถึงแม้ว่าเขาจะอ้างว่าเป็นการประท้วงอย่างสันติ แต่ถ้าหากมีจุดมุ่งหมายที่จะล้มล้างระบอบการปกครองเนี่ยแบบนี้ก็ถือได้ว่าเป็นกบฏได้เลยนะครับ
เจตนาเสียดสีนะครับให้ร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์จัดเวทีขึ้นมาจัดแคทวอล์กขึ้นมาเพื่อโจมตีใส่ร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นสำคัญไอ้วาทกรรมทัดเทียมเสมอภาคยุติธรรมและอ้าง democracy หรือประชาธิปไตย ประชาธิปไตยคือฝ่ายเขาได้เปรียบจริงๆแล้ววาทกรรมโดยตรงประชาธิปไตยมาจากประชาชนและอธิปไตย ไม่ได้เกี่ยวข้องกับสิทธิเสรีภาพบ้าบอคอหักอะไรเลย เป็นวาทกรรมเชิงหลอกลวงนะครับหลอกคนมาสู่การเคลื่อนไหวทางการเมืองตอนนี้กระบวนการกำลังเข้าสู่กบฏนะครับมีการแจ้งข้อหาในคดีอาญาสุดท้ายปลายทางของม็อบ 3 นิ้วยืนยันฟันธงที่ผมเรียนมาตลอดและหุ้นส่วนคงเห็นชัดเจนยืนยันฟันธงสุดท้ายไม่ติดคุก นะครับก็ต้องหนี สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับคงเป็นประเด็นเรื่องราวของม็อบ 3 นิ้วนะครับตอนนี้กรรมกำลังทำงาน ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับกำลังตกเป็นผู้ต้องหาที่เรียกว่าเป็นกบฏและอาจจะเข้าข่ายสู่กระบวนการประหารชีวิตกันแล้ว
ที่ผ่านมามีคนหยิบเอาเหตุการณ์เก่าๆในประวัติศาสตร์ไทยมาพูดคุยถกเถียงกันมากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะเหตุการณ์ปราบปรามกบฏในสมัยรัชกาลที่ห้า แล้วก็มีนักวิชาการบางคนเนี่ยพยายามบอกว่าการปราบกบฏในช่วงนั้นเป็นการที่รัฐศูนย์กลางใช้อำนาจกดขี่ทำร้ายประชาชน จริงๆแล้วก็เป็นเรื่องดีนะครับที่มีการหยิบยกเอาเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์เนี่ยมาวิเคราะห์กันมาอีกครั้ง แต่อย่าลืมนะครับว่าการวิเคราะห์ประวัติศาสตร์ที่ดีเนี่ยเราต้องยืนอยู่บนพื้นฐานของข้อเท็จจริงตามบริบทของยุคสมัยนั้นๆ เพราะมันเป็นการไม่ยุติธรรมที่จะเอามุมมองของคนยุคปัจจุบันไปตัดสินเรื่องราวในอดีต
ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมว่าเราต้องทำความเข้าใจกันก่อนครับว่ากบฏหมายถึงอะไร และการกระทำในลักษณะไหนถึงจะเรียกว่าเป็นการกบฏ การก่อกบฏเนี่ยนะครับก็คือการต่อสู้ทางการเมืองในลักษณะหนึ่งที่มีกลุ่มคนหรือว่าคณะใดคณะหนึ่งเนี่ยลุกขึ้นมาต่อต้านแล้วก็ขัดขืนอำนาจรัฐ ซึ่งถ้าในสมัยโบราณนะครับส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในรูปแบบของการใช้กำลังเข้าต่อต้านหรือว่าก่อความรุนแรง ในขณะที่สมัยใหม่เนี่ยรูปแบบการต่อต้านอำนาจรัฐก็จะเริ่มหลากหลายมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการใช้กองกำลังเพื่อสร้างความรุนแรง อย่างการก่อรัฐประหาร การก่อการร้ายหรือก่อวินาศกรรม และก็ยังรวมไปถึงการก่อการประท้วงโดยประชาชนนะครับถึงแม้ว่าเขาจะอ้างว่าเป็นการประท้วงอย่างสันติ แต่ถ้าหากมีจุดมุ่งหมายที่จะล้มล้างระบอบการปกครองเนี่ยแบบนี้ก็ถือได้ว่าเป็นกบฏได้เลยนะครับ
ถ้าว่ากันในทางรัฐศาสตร์ ถ้ากลุ่มที่ต่อต้านอำนาจรัฐเขาประสบความสำเร็จในการก่อการ เขาก็จะได้เป็นรัฐาธิปัตย์หรือว่าเป็นผู้ที่มีอำนาจสูงสุดในประเทศ หรือว่ามีอำนาจเหนือดินแดนนั้นๆ แต่ถ้ากลุ่มผู้ก่อการแพ้ในการต่อสู้ ก็จะถือว่ามีความผิดฐานกบฏ แล้วก็จะได้รับโทษตามกฎหมายสูงสุดของประเทศนั้นๆ นี่คือหลักในทางรัฐศาสตร์ที่ใช้ยึดถือเหมือนกันหมดทุกประเทศทั่วโลก
แล้วมีไหมครับคนที่ต่อต้านอำนาจรัฐแล้วเขาชนะเนี่ยฮะ
มีสิครับในประวัติศาสตร์ก็คณะราษฎรไงครับคณะราษฎรเนี่ยถือว่าปฏิวัติแล้วก่อการสำเร็จเขาก็ได้เป็นรัฐาธิปัตย์มีอำนาจสูงสุดสามารถออกคำสั่งอะไรก็ได้ไปถึงขั้นเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองนะครับแต่ถ้าเขาแพ้เขาก็เป็นกบฏคณะราษฎรไงครับ
สำหรับกรณีการเกิดเหตุการณ์กบฏขึ้นหลายครั้งในสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยนะครับเป็นเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยเป็นยุคของการเปลี่ยนแปลงประเทศของสยามจากยุคโบราณไปสู่ยุคสมัยใหม่ทางรัฐบาลเนี่ยเขาก็จะส่งข้าราชการจากกรุงเทพไปพัฒนาตามหัวเมืองต่างๆแต่ก็ยังให้เจ้าเมืองหรือขุนนางท้องถิ่นปกครองเมืองนั้นๆอยู่ซึ่งการพัฒนาจากทางกรุงเทพทำให้หัวเมืองต่างๆเนี่ยเจริญขึ้นเป็นอย่างมากแต่ในทางกลับกันนะครับก็ทำให้เจ้าเมืองหรือว่าขุนนางท้องถิ่นบางพื้นที่เนี่ยเขาต้องเสียผลประโยชน์ที่ตัวเองเคยได้รับบวกกับการที่มีชนกลุ่มน้อยนอกพื้นที่สยามลักลอบเข้ามาสร้างความวุ่นวายในขณะนั้นเนี่ยนะครับทั้งหมดเนี่ยก็เลยกลายเป็นแรงจูงใจให้เกิดการกบฏต่อต้านรัฐบาลอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
สำหรับโทษกบฏเนี่ยในสมัยโบราณเขาจะถือเป็นโทษขั้นรุนแรงมากนะครับซึ่งส่วนใหญ่แทบทุกประเทศนักโทษกบฏเขาจะได้รับโทษประหารชีวิตแทบทั้งนั้นอย่าว่าแต่ก่อกบฏเลยครับสมัยก่อนเนี่ยแค่พูดจาท้าทายหรือว่าลบหลู่อำนาจรัฐก็จะถูกมองว่าเป็นอาชญากรรมแล้วก็ได้รับโทษถึงขั้นประหารชีวิตเลยนะครับส่วนในปัจจุบันนักโทษกบฏก็จะได้รับโทษที่ลดหลั่นกันไปตามระดับความรุนแรงและก็เจตนาในการล้มล้างระบอบการปกครองซึ่งส่วนใหญ่แทบทุกประเทศโทษฐานกบฏยังถือเป็นโทษขั้นสูงและหลายประเทศก็ยังกำหนดให้เป็นโทษประหารชีวิตอยู่
เราลองไปดูตัวอย่างการปราบปรามกบฏทั่วโลกในสมัยก่อนกันดีกว่าไหมครับว่าเขามีความรุนแรงกันขนาดไหนอย่างเช่นช่วงคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบ มีการก่อกบฏเกิดขึ้นมากมายหลายแห่งทั่วโลกนะครับจนเรียกได้ว่าเป็นศตวรรษแห่งการก่อการกบฏและเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับเหตุการณ์กบฏหลายพื้นที่ของสยามในสมัยรัชกาลที่ห้าด้วยนะครับ
เริ่มที่ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่นะครับที่เกิดเหตุการณ์กบฏขึ้นในอาณานิคมแอฟริกาตะวันตกเฉียงใต้ของจักรวรรดิเยอรมันโดยชนเผ่าพื้นเมืองก่อการกบฏฆ่าชาวเยอรมันไปถึงหกสิบคนทำให้ทางการเยอรมนีต้องส่งทหารเข้าปราบปรามซึ่งในช่วงสี่ปีนั้นมีชาวพื้นเมืองถูกสังหารไปราวๆ สามหมื่นสี่พัน ถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น คนเลยนะครับ
หรืออย่างในช่วงคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดนะครับเกิดเหตุการณ์กบฏชาวนาในโรมาเนียทำให้รัฐบาลส่งกองทัพเข้าปราบปรามถึงแม้ว่าตัวเลขอย่างเป็นทางการจะระบุว่ามีชาวนาถูกสังหารเพียง สี่ร้อยสิบเก้า คนนะครับแต่ตัวเลขอย่างไม่เป็นทางการเขาประเมินกันว่ามีชาวนาเสียชีวิตนับหมื่นคนและในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบสามนะครับสหพันธ์แรงงานเหมืองแร่แห่งอเมริกาเนี่ยเขาลุกฮือขึ้นประท้วงรัฐบาลแล้วเหตุการณ์ก็ลุกลามบานปลายจนกลายเป็นสงครามแห่งเหมืองโคโลราโดมีการส่งกองกำลังเข้าปราบปรามกินระยะเวลายาวนานถึงสองปีนะครับซึ่งคาดว่ามีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมากเลยแล้วก็ไม่มีจำนวนตัวเลขที่แน่นอนด้วยเพราะว่าทางการอเมริกันในเวลานั้นเนี่ยแทบจะไม่ใส่ใจที่จะนับจำนวนแล้วก็จดบันทึกไว้เลย
ทั้งหมดนี้เป็นตัวอย่างของการปราบปรามกบฏในต่างประเทศนะครับซึ่งเราจะเห็นได้ว่าตัวเลขผู้เสียชีวิตฝ่ายผู้ก่อการเนี่ยหลายเหตุการณ์มีจำนวนที่สูงกว่าของไทยมากแต่ทั้งหมดก็ขึ้นอยู่กับจำนวนผู้ก่อการด้วยซึ่งก็อาจจะมีตั้งแต่หลักสิบหรือหลักแสนคน และเราจะเห็นได้นะครับว่าการปราบปรามกบฏในสมัยก่อนเนี่ยจะมีความรุนแรงเด็ดขาดเหมือนกันหมดทั่วโลก
แต่ก็มีอยู่เคสหนึ่งนะครับที่สุดท้ายแล้วเนี่ยผู้ก่อการกบฏได้รับการลดหย่อนไม่ต้องรับโทษประหารชีวิตนั่นก็คือเหตุการณ์กบฏรศหนึ่งร้อยสามสิบในสมัยของรัชกาลที่หกซึ่งบรรดาผู้ก่อการทั้งยี่สิบสามคนเนี่ยต่างมุ่งปลงพระชนในหลวงรัชกาลที่หกแต่ถูกจับได้ซะก่อนแล้วต่อมาเนี่ยนักโทษกบฏทั้งหมดก็ถูกไต่สวนในชั้นศาลตามกระบวนการยุติธรรมสมัยใหม่ซึ่งศาลเนี่ยตัดสินให้ประหารชีวิตสามคนส่วนอีกยี่สิบคนที่เหลือถูกตัดสินให้จำคุกตลอดชีวิตแต่ปรากฏว่าในหลวงรัชกาลที่หกทรงคัดค้านครับและทรงมีพระบรมราชวินิจฉัยว่าคำพิพากษานั้นถูกต้องตามหลักกฎหมายแล้วบรรดากบฏเหล่านั้นเนี่ยต่างมีความมุ่งร้ายเฉพาะตัวพระองค์แต่ว่าในหลวงรัชกาลที่หกท่านทรงไม่มีความอาฆาตพยาบาทต่อคนเหล่านั้นจึงใช้อำนาจในฐานะพระเจ้าแผ่นดินลดหย่อนโทษให้ดังนั้นนักโทษกบฏทั้งหมดจึงไม่มีใครถูกตัดสินประหารชีวิตเลยแม้แต่คนเดียว
ที่เรามาพูดกันเรื่องกบฏในครั้งนี้เนี่ยเพราะต้องการจะให้เห็นภาพว่าการปราบปรามกบฏในหลายพื้นที่ในสมัยรัชกาลที่ห้าไม่ใช่การที่รัฐศูนย์กลางใช้กำลังกดขี่ทำร้ายประชาชนตามที่มีนักวิชาการบางคนพยายามบิดเบือนแต่เหตุการณ์เหล่านั้นเกิดขึ้นมาจากการก่อความไม่สงบและก็ใช้กำลังเพื่อต่อต้านรัฐบาลซึ่งการก่อการของกลุ่มบุคคลเหล่านั้นเนี่ยอาจจะส่งผลกระทบต่อการปกครองทั้งในระดับหัวเมืองนั้นๆและก็สุ่มเสี่ยงต่อการแบ่งแยกเป็นรัฐอิสระหรือในขั้นรุนแรงก็อาจจะส่งผลกระทบไปถึงการปกครองในระดับประเทศได้เพราะฉะนั้นจึงเป็นเรื่องจำเป็นที่ทางรัฐบาลในขณะนั้นต้องส่งกำลังเข้าจัดการ
เราจะเห็นได้ว่านะครับการปราบปรามกบฏในหน้าประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาจะเป็นไปในลักษณะรุนแรงเด็ดขาดเหมือนกันทั่วโลกซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยล้วนเป็นไปตามเงื่อนไขแล้วก็บริบทของแต่ละยุคสมัยแล้วก็แน่นอนครับว่าเราไม่ควรเอามุมมองของคนปัจจุบันไปตัดสินเรื่องราวในอดีตแต่สิ่งที่เราควรทำก็คือมองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์แล้วเรียนรู้ความผิดพลาดต่างๆเพื่อไม่ให้ประวัติศาสตร์นั้นกลับมาซ้ำรอยอีกต่อไปในอนาคต
ในเชิงปรากฏการณ์นะครับเราคงเห็นนะครับเรื่องของข้อหากบฏ นะครับซึ่งปรากฏว่าข้อหานี้นะครับทั่วโลกโดยส่วนใหญ่ก็ใช้วิธีการประหารชีวิตผู้ต้องหาที่ก่อการกบฏแล้วก็เป็นกฎหมายกลาง สำหรับประเทศไทยตอนนี้ก็มีกลุ่มคนที่ออกมาเรียกร้องที่ผ่านมา ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะชูสัญลักษณ์ 3 นิ้ว และมีคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญชี้ นะครับเข้าข่ายล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขนะครับประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่าถ้าเทียบจากอดีตที่ผ่านมานะครับเราจะเห็นว่าการประหารชีวิต การไว้ชีวิตเป็นพระราชอำนาจนะครับสิ่งที่น่าสนใจคือกระบวนการเหล่านี้ยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องส่วนใหญ่มาจากไหนทราบไหมฮะต้องการจะเปลี่ยนประเทศเป็นสาธารณรัฐนะครับและ ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศให้อยู่ในฝ่ายของตนเองได้รับชัยชนะทางการเมือง ในเชิงงานสังเคราะห์ฮะ วาทกรรมที่ถูกเอามาใช้ ทัดเทียม เสมอภาค ยุติธรรมและเป็นประชาธิปไตยเป็นหลักคิดวาทกรรมของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์นะครับถูกนำมาใช้ในประเทศไทยและเป็นวาทกรรมโกหกหรือ liar ความทัดเทียมมันจะไปทัดเทียมได้ไงฮะไม่ว่าประเทศไทยในโลกคนในสังคมโลกไม่มีประเทศไหนเกิดความทัดเทียม คนจนคนรวยมันอยู่ที่ไหนอยู่ที่ความขยันความสามารถและสติปัญญานะครับของบุคคลนั้นๆนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดกับขอทานต่างกันไหมชนชั้นเดียวกันไหมคนละชนชั้นอยู่ที่ความพยายามและการศึกษาเห็นไหมฮะนั่นหมายความว่าไอ้ทัดเทียมเนี่ยเรื่องโกหกเสมอภาคยิ่งไปกันใหญ่เลยเหมือนกันจะให้คนจนคนรวยนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดไปเท่ากับ ขอทานที่ไม่ยอมทำอะไรนั่งงอมืองอเท้ายกมือขอเงินอย่างเดียวไม่ใช้สติปัญญาหนังสือก็ไม่เรียนติดยาเสพติดเนี่ยมันก็คงไม่สามารถจะไปเสมอภาคได้นะครับทัดเทียมเสมอภาคยุติธรรม ความยุติธรรมของคนกลุ่มนี้มาจากไหนทราบไหมฮะเมื่อไหร่ก็ตามมีคำพิพากษาของศาลออกมาเนี่ย แล้วบอกว่า ฝ่ายตัวเองชนะนั่นแหละนี่คือความยุติธรรมแต่เมื่อไหร่ก็ตามฝ่ายตัวเองผิด จะบอกว่าไม่ยุติธรรมอยุติธรรมไม่ได้รับความเป็นธรรมทันทีนะเริ่มต้นจากกลุ่มคนเสื้อแดง นะครับล่าสุด ก็มีการเบี่ยงเบนประเด็นเรื่องของการใส่ชุดไทยโดนมาตราหนึ่งหนึ่งสองแต่ความจริงแล้วไม่ใช่เจตนาเสียดสีนะครับให้ร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์จัดเวทีขึ้นมาจัดแคทวอล์กขึ้นมาเพื่อโจมตีใส่ร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นสำคัญไอ้วาทกรรมทัดเทียมเสมอภาคยุติธรรมและอ้าง democracy หรือประชาธิปไตย ประชาธิปไตยคือฝ่ายเขาได้เปรียบจริงๆแล้ววาทกรรมโดยตรงประชาธิปไตยมาจากประชาชนและอธิปไตย ไม่ได้เกี่ยวข้องกับสิทธิเสรีภาพบ้าบอคอหักอะไรเลย เป็นวาทกรรมเชิงหลอกลวงนะครับหลอกคนมาสู่การเคลื่อนไหวทางการเมืองตอนนี้กระบวนการกำลังเข้าสู่กบฏนะครับมีการแจ้งข้อหาในคดีอาญาสุดท้ายปลายทางของม็อบ 3 นิ้วยืนยันฟันธงที่ผมเรียนมาตลอดและหุ้นส่วนคงเห็นชัดเจนยืนยันฟันธงสุดท้ายไม่ติดคุก นะครับก็ต้องหนีออกนอกประเทศแน่นอนขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าจอขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
รักษาไว้ให้มั่นคง เทิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพงเผ่าสิวิไล
เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่ไม่ใช่ทาสเขา
ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแลกเอา
รบรบรบไม่หวั่นใครมอบความเป็นไทยให้พวกเราแต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย
บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อนแน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป
เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะยากเข็ญ
อยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบั่น ก่อนนั้นเคยแตกสานสานแสน
แม้กระนั้นยังร่วมใจ ช่วยกันรวมไทยให้ร่มเย็น บัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส
บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดพอง พี่น้องจงแส่สองชาติ
จงแส่สองชาติไทย
รักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงไตรรงค์ให้เดินไกล
ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดพอง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงไตรรงค์ให้เดินไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ
ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอนชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน